有人，
Ko tara usah mau ragu.
วันนี้คุณครูเดียมาพร้อมกับแบบฝึกหัดชุดใหม่ที่เด็กๆจะมารับในวันที่ สาม สิงหาคมนี้นะคะแบบฝึกหัด on-hand ที่จะให้เด็กๆเอากลับไปทำที่บ้านนะคะ คุณครูมีหน้าปกแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆเมื่อได้ใบงานกลับไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ คำนำหน้าชื่ออย่าลืมนะ เด็กชายหรือเด็กหญิง ชื่ออะไรนามสกุลอะไร เลขที่เท่าไหร่นะคะ และอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ อย่าลืมด้วยนะคะ ตามด้วยห้องด้วย หน้าปกเป็นแบบนี้มีหลายคนที่ทำมา คุณครูเห็นว่า เอ๊ะทำไมหน้าปกมันยังมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมเอ่ย ไม่เอานะคะ เด็กๆจะต้องเติมสีสันลงไปก็คือระบายสีให้สวยงาม การระบายสีหน้าปกนะคะ เป็นการเสริมสร้างจินตนาการและการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มีจินตนาการในการใช้สีสัน เด็กๆจะได้ไม่ดูแบบฝึกของเด็กๆแล้วรู้สึกมันซีดนะคะ เด็กๆก็เติมสีสันไปให้แบบฝึกของเด็กๆมีชีวิต สามารถระบายสีได้ทุกหน้าเลยนะคะ คุณครูก็อยากเห็นว่าเด็กๆมีจินตนาการในการใช้สีอย่างไรด้วยนะคะหลังจากด้านหน้าปกแล้วนะคะ เด็กๆเปิดเข้าไปด้านใน อ่าด้านในของแบบฝึกนะคะอ่าหน้าที่หนึ่งหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสระไอ สระไอเป็นสระที่อยู่หน้าหน้าพยัญชนะนะคะ สระไอเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะคะ คือสระไอไม้มลายจะเป็นแบบนี้นะคะ และอีกอันนึงก็คือสระไอไม้ม้วนเดี๋ยวจะมีหน้าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่าน การอ่านนะคะอ่าอย่างเช่น ยกตัวอย่างคำที่หนึ่งนะคะ สระไอคือสระเสียงยาวนะ คุณครูขอโทษทีพอดีเมื่อกี้ลืมบอก สระไอคือสระเสียงยาว เวลาเด็กๆออกเสียงไอ นี่ค่ะไอเมื่อผสมกับพยัญชนะนะคะกอไอไกอ่านว่ากอไอไก่ อ่านใหม่อีกครั้งนะคะ อ่านพร้อมๆกับกับคุณครูนะคะ ไก่อ่านว่ากอไอไก่นี่คือการอ่านสะกดคำนะคะ ต่อไปค่ะยกตัวอย่างไทยอ่านว่าทอไอไทย ใบอ่านว่าบอไอใบ ต่อไปอ่านเลยนะคะฟอไอไฟ อไอไอ มอไอไมยอไอไยรอไอไรวอไอไวสอไอใส ต่อไปค่ะเป็นการอ่านผสมอ่านสะกดคำโดยที่มีสองพยางค์นะคะคำที่หนึ่งค่ะวอไอไวฟอไอไฟไวไฟ มอไอไมอันนี้สระโอนะลอโอโลไมโล มออะมะฟอไอไฟมะไฟ ถอไอไถนออานาไถนาตออะตะบอไอใบตะใบออะอะรอไอไรอะไรอ่ามาดูซิอันนี้เป็นรูปภาพอะไรคะอ่าสะกดพร้อมกันนะคะถอไอไถ นออานาไถนา มออะมะฟอไอไฟมะไฟอ่าอันนี้คือแบบฝึกอ่านนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านจนคล่อง แล้วก็อย่าลืมอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนนะคะสามารถอ่านได้แบบนี้เลย อ่านให้คล่องเลยนะคะอ่าและต่อไปหน้าที่สองนะคะ เราจะมา ประสมคำกันนะคะ โดยการประสมคำนี้จะเป็นสระไอไม้มลายนะคะมาดูค่ะคำที่หนึ่งกอไอเด็กๆเขียนอะไรตรงนี้คะ อ่าเด็กๆก็เขียนคำว่ากอ ไอ ไก่สระไอไม้มลายทำยังไงเอ่ยบางคนยังเขียนไม่ถูกอ่าคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะม้วนหัวนะคะลากตรงขึ้นไป อยากขีดที่หนึ่งอ่ะขีดต่อมาอ่านี่คือสระไอนะคะพยัญชนะจะตามข้างหลังเพราะว่าสระไอคือสระหน้าเนาะอ่ะมายกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะอย่างคำนี้ค่ะ ขอไอ เด็กๆจะเขียนว่ายังไงคะขอไอ ขอไอไขใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆในขณะที่เด็กๆเขียนเด็กๆก็ต้องฝึกอ่านไปด้วยนะคะออกเสียงไปด้วยค่ะออกเสียงบ่อยๆซ้ำทวนๆนะคะอ่ะหลังจากนั้นเด็กๆทำมาทุกข้อเลยนะคะทั้งหน้านี้เลยนะคะหลังจากนั้นอีกหนึ่งหน้าค่ะ อ่าให้เขียนคำที่ผสมสระไอลงไปเด็กๆหน้านี้มีรูปภาพด้วยเด็กๆจะทำยังไงนะ ใช่ค่ะระบายสีนะคะเด็กๆต้องระบายสีด้วยอ่ะมาดูซิ สระไอตัวนี้เด็กๆจะเติมอะไรเนาะหาพยัญชนะมาผสมกับสระไอค่ะยกตัวอย่างนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำที่หนึ่งคุณครูอยากได้คำว่า เอาเอาคำที่มันมีความหมายนะคะอไอไอต่อไปค่ะ อ่า ขอไอไขใช่ไหมคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะแล้วเด็กๆก็ไปทำให้ครบนี้เลยนี่คือสระไอไม้มาลัยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะให้เด็กๆนะคะเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วนกันอีกนะคะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะแต่ละหน้าคุณครูจะมีให้เขียนชื่อนามสกุลให้เขียนชั้นให้เขียนวันที่เขียนอะไรให้ให้เด็กๆเติมให้เสร็จสมบูรณ์นะคะอย่าปล่อยทิ้งมาเพราะว่าด้านในคุณครูจะมีให้เขียนชื่อนามสกุลเลขที่เด็กๆต้องทำทุกหน้านะคะและอย่าลืมระบายสีมาด้วยค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ